สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Natcha Tarot นะคะ วันนี้เรามาดูกันว่าคนราศีมีน หรือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคมถึง สิบสอง เมษายน การงานการเงินความรักของคุณนะคะ ทั้งคนโสดและคนมีคู่ กุมภาพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ พลังงานอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ เพราะว่าเป็นการดูดวงแบบรวม อยากให้รับแต่พลังงานดีๆสิ่งดีๆไปอะไรที่ไม่ดีไม่ใช่ไม่ถูกใจก็ไม่ต้องรับนะคะ เพราะว่าอาจจะไม่ใช่ดวงของคุณก็ได้เนาะ ก็ให้ดูไว้เป็นความบันเทิง ดูไว้เพื่อเป็นไกด์นะคะ ขอเช็คพลังงานกันก่อนนะ ตัวตนของคนราศีมีนตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะ อืม แปด แปดไม้ ได้มีการขยับขยาย เรื่องงานเรื่องเรียนนะ เป็นบอสเลยนะคะ ตำแหน่งหน้าที่การงานสูงขึ้น เป็นหัวหน้าเป็นผู้จัดการ มีการเดินทาง รักความก้าวหน้า หลุดพ้น โอกาสที่สอง ไพ่เดอะซัน ทางเปิดฟ้าเปิดโชคดีมากๆเลย คนราศีมีน ห้าใบมีแต่ไพ่ดีๆ ได้เริ่มงานใหม่นะคะ ได้เริ่มอะไรใหม่ๆ เรื่องงานเรื่องเรียน มีความแฮงแมน ทำไมแฮงแมน หยุดพัก ฟ้าเปิดหยุดพัก อืม กำลังหาทางออกเกี่ยวกับปัญหาที่แก้ไขไม่ได้อยู่นะ หาทางออกอยู่ เรื่องของการลงทุน โอเค อยากลงทุนทำอะไรเพิ่ม ตอนนี้ ตอนนี้กำลังคิดๆอยู่จะทำยังไงจะลงทุนเพิ่มเรื่องเกี่ยวเกี่ยวกับงาน เพื่อให้ชีวิตดีขึ้น บอกว่าลงทุนตุ้มเดียวแล้วให้ชีวิตมัน ให้ชีวิตมันแบบพลิกเลยอะไรประมาณเนี้ย คนราศีมีนตอนนี้ก็เรื่องของการลงทุนอะไรไปก็ยังได้ผลลัพธ์ที่ยังไม่ไม่แน่นอนยังไม่ชัดเจนนะคะ แต่ว่าคุณมีไพ่เดอะซันเข้ามา มันเหมือนกับว่าคุณลงทุนไปเจ็ดแต่ว่าได้กลับมาประมาณสี่ประมาณห้าอะไรอย่างเงี้ย มันมีการเริ่มเริ่มอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของงาน การขยับขยาย การเป็นเจ้าคนนายคน การได้เลื่อนตำแหน่ง ได้เพิ่มตำแหน่ง ตำแหน่งที่สูงขึ้น การงานที่ดีขึ้น โอกาสใหม่ครั้งที่สอง มีการเดินทาง มีการพักผ่อน แล้วก็ไพ่เดอะซันขึ้นมา โชคดีนะคะคุณโชคดีเรื่องของงานนะ คุณโชคดีเรื่องของการบริหาร เรื่องของการเงิน การเรียน การงาน ได้โอกาสใหม่ๆที่ดีเข้ามา แต่ก็ยังลงทุนรอไป ลงทุนแล้วก็รออยู่ว่า เอ๊ะ ผลที่รับ ผลที่ได้รับจะดี จะดีกว่านี้ไหม อะไรอย่างเงี้ย เหมือนคล้ายๆกับว่าคนพลังงานตรงนี้คุณทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างนะ อืม ทำงานหลายอย่าง ลงทุนอะไรไปหลายๆอย่าง แต่ว่าเรื่องการงานที่เป็นงานหลักๆของคุณอ่ะ มันได้อยู่แล้ว มันดีอยู่แล้ว แต่ว่าไอ้สิ่งที่คุณลงทุนใหม่ๆ ณ ปัจจุบันเนี้ย ยังรอดูอยู่ว่ามันจะดีขึ้นกว่านี้อีกไหม อะไรอย่างเงี้ย เป็นช่วง เป็นช่วงแบบนิ่งๆอยู่นะคะ ยังรอดูต่อไป แต่ว่าด้วยไพ่เดอะซันนะ เหมือนฟ้าเปิดทางให้คุณได้มาเจอสิ่งนี้เพื่อการลงทุนอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็รอดูอยู่ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูการงานดีกว่า อืม ได้เริ่มงานอะไรใหม่ๆขยับขยายด้วยนะเนี่ยคุณขยับขยายอะไรบางอย่าง การงานของคนราศีมีน กุมภาพันธ์นี้เป็นยังไงคะการงาน การงานคุณราศีมีนเออ เก้าดาวไม้ Strength มีไพ่ Strength เข้ามานะ อดทนรอคอยมั่นคงเข้มแข็ง น้ำนิ่งไหลลึก Strength มีความ มีความมั่นคง ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรค ไพ่ The Sun งานของคุณมันมันดีมากโอ้โหมันหนึ่งเหรียญใหญ่เลยอะ ประสบความสำเร็จมาก ถูกใจ หนึ่งถ้วยเลย ประสบความสำเร็จในระดับสูง อืม โอเค ได้มีความรู้สึกว่าใครที่ได้ลงทุนเรื่องของการงานนะ มีความแฮงแมนอยู่ เออ ปัญหาเรื่องของการงานจริงๆอะเนี่ย สิ่งที่คุณได้ทำไปเอาไว้เนี่ยเหมือนทำทำเยอะทำดีมั่นคงแล้ววางแผนดีแล้วทุกอย่างดีแล้วมีปัญหามีอุปสรรคอยู่ ตอนนี้อยากให้มันผ่านไปด้วยดี มันอยากให้ปัญหามันจบ อยากให้มันได้ดั่งใจ การงานของคนราศี ราศีมีนกุมภาพันธ์นี้นะคะ งานของคุณมีความเข้มแข็งมากขึ้น เข้มแข็งมั่นคง มีความ stable มีความที่ เหมือนมีความโชคดีเกี่ยวกับเรื่องงาน ปัญหาอุปสรรคต่างๆนะคะ ที่ที่มีอยู่ปัญหาเยอะมากเลยเมื่อก่อนเนี้ย ตอนนี้คุณแบบก้าวข้ามผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคมาได้หมดแล้ว ตอนนี้เหมือนชีวิตคุณโชคดีมากๆ คุณเหมือนแค่กับว่าคุณสร้างงานของคุณเนี่ยมานาน บริหารจัดการวางแผนทำมันมานาน ตอนนี้มันมั่นคงแล้ว มันดีแล้ว มันมีความมั่นคง มันมีความชัดเจน มันมีความก้าวหน้า มันเห็นได้ชัดแล้ว มันเห็นตัวเงินได้ชัดแล้ว มีหนึ่งเหรียญเข้ามาใหญ่มากๆเลยการงานของคุณ แล้วก็หนึ่งถ้วย งานของคุณแก้ปัญหาจบแล้ว แต่ว่ามันมีการเดินทาง มีความ มีความเจ็บปวดเดินทางแฮงแมนหาทางออกอยู่ เออ สี่ถ้วยก็ยังไม่ถูกใจเนาะ เออ มันเหมือนการงานของคุณนะ มันก็เข้มแข็งมั่นคงดีนะ แต่ว่าทำไมมันยังไม่ถูกใจ มันยังไม่เป็นไปอย่างที่ใจคุณคิดนะ เหมือนคล้ายๆกับว่า คุณอยากให้มันดีขึ้นอะ ตอนเนี้ย มันยัง มันยังไม่ได้ดั่งใจคุณเนาะ มั่นคงดีอะไรดี เงินก็เยอะดี ดูเยอะดีนะ มีความรู้สึกว่าการงานของคุณนะ สิ่งที่คุณทำเอาไปไว้น่ะ เหมือนมัน เหมือนมันต้องรอคอยอะ มันต้องใช้เวลาในการรอคอยที่ยาวนาน แล้วคุณก็เป็นคนอดทนด้วยนะ เออ มันต้องใช้ความอดทนสูงมากเกี่ยวกับการงาน งานของคุณ ปัญหาเยอะ แก้ได้แหละ อดทนแหละ แต่ว่ามันรู้สึกว่ามันเหนื่อย เออ มันมีความรู้สึกปัญหาเดิมๆที่คุณจะต้องมาตามแก้ อยากออกจากตรงนี้อะไรตรงนี้นะคะ ก็อารมณ์ประมาณนี้ คนราศีมีนอะงานของคุณเดือนกุมภาพันธ์เนี้ย คุณก็ผ่านปัญหาอุปสรรคได้เพียงแต่ว่ามันมีความเหนื่อยล้าในใจนะ เหนื่อยล้าในใจว่าโอ๊ย อยากออกจากตรงเนี้ย มันเป็นปัญหาที่แก้ไม่ได้อีกแล้ว เจอเหมือนเจออีกแล้ว เออ แก้ไม่ได้อีกแล้ว มันคนมีคนมากวนใจวุ่นวายอีกแล้ว ทั้งๆที่มันมั่นคงอยู่แล้ว คู่แข่งเยอะอะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ย อืม คู่แข่งเยอะก็เลยรู้สึกว่าน้อยๆนิดนึงนะคะ ไม่ได้ดั่งใจ เออ ฉันก็ลงทุนไปเยอะแล้ว ฉันทำงานเยอะลงทุนเยอะ คู่แข่งก็มากวนใจอีกอะไรอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ ก็เลยอาจจะมีความวุ่นวายหัวใจนิดนึง แต่ว่าพูดถึงแล้วคุณได้ไพ่เดอะซันขึ้นมาน่ะ มันมีความโชคดีอยู่แล้ว เรื่องงาน เรื่องความสำเร็จ ความสมหวังมันโชคดีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่ากุมภาพันธ์นี้ก็จะมีคู่แข่งเข้ามากวนใจคุณนะ ทำให้คุณรู้สึกว่ามาอีกแล้วเหรอ ต้องไปแข่งกันอีกแล้วเหรอ ต้องมีปัญหาแบบเดิมๆอีกแล้วเหรอ อยากหลุดพ้นแล้วไม่เอาแล้ว เหนื่อยแล้วหาวิธีคิดออกคิดอยู่ว่าจะทำยังไงถึงจะจบปัญหาตรงนี้นะคะ ก็แค่นั้นเอง เพียงแต่ว่ามันเป็นงาน มันเป็นงานที่บริหารอดทนรอคอยแล้วก็มีอุปสรรคเข้ามาเป็นเรื่องปกตินะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรหนักมาก ขอดูเรื่องของการเงินดีกว่า อืม มันเป็นปัญหาที่คุณต้องแก้ มันเหมือนแบบพลังงานตรงนี้คุณเป็น คุณเป็นคนที่เป็นหัวหน้าคน แล้วก็เป็นเรื่องปกติเนาะ การงานมันต้องมีปัญหาเข้ามาให้คุณแก้อยู่แล้ว ถ้าคุณเป็นผู้จัดการคุณก็ต้องมีปัญหาให้แก้มากกว่าลูกน้องอยู่แล้วนะคะ เรื่องของการเงิน ขอดูการเงินคนราศีมีนเดือนกุมภาพันธ์นี้หน่อย การเงินคนราศีมีนเดือนกุมภา อืม อืม เนี่ยนักลงทุน เก่งฉลาดมากเลยเรื่องลงทุนบริหารเก่งมีเงิน มีเงินไม่ได้หรอก มีเงินก็จะไปลงทุนทำนู่นทำนี่นะคะ เนี่ย การเงินมีสามเหรียญด้วย จะมีคนเข้ามา support เรื่องของการเงินของคุณจะมีทีมเวิร์ก อืม ขยับขยาย สามเหรียญเจ็ดเหรียญ ขยับขยาย Magician เออ เป็นคนฉลาดอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าการขยับขยายครั้งนี้คุณจะต้องใช้เวลานิดนึงแค่นั้นเอง เออ ลงทุนอะไรไปขยายอะไรไปนะคะ คุณเก่งอยู่แล้ว คุณบริหารได้อยู่แล้ว หนึ่งถ้วย เก้าดาบ เออ นะมีความรู้สึกมากเลยคนพลังงานตรงนี้ เกี่ยวข้องกับคนที่เทรดซื้อหุ้นนะ ซื้อหุ้นอะไรไป ลงทุนไปเจ็ดเหรียญ มีที่ปรึกษา เออ มีเพื่อนร่วมทีมดี อะไรดีแล้ว ฉันวางแผนดีแล้ว อะไรดีแล้ว กุมภาพันธ์นี้ค่อนข้างมีอุปสรรค แต่คุณก็ชนะได้ด้วยมีคนเป็นคนเป็นคนคุณเป็นคนมีของดีอันเนี้ย เป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว มีไพ่ไฮโรแฟนต์สิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุด คนราศีมีนคะ การเงินของคุณเดือนกุมภาพันธ์นี้ คุณจะได้รับ คุณจะได้มีการขยับขยายนะ ปัญหาอุปสรรคอะไรที่คุณที่คุณเคยเจอนะ สิ่งที่คุณลงทุนไปไว้ มันจะมีคนเข้ามาช่วย support ของเรื่องของการเงิน มีการออกดอกออกผลลงทุนเอาไปไว้แล้ว มันมีการงอกเงย มีดอกมีผลเกิดขึ้น ขยับขยายเพิ่มขึ้น ไม่มีไพ่ Magician หูฉลาดมากเลยเรื่องของการเงินคุณเป็นคนบริหารเงินเก่ง บริหารงานเก่ง คิดอยากได้เงินก็คืออารมณ์เหมือนเสกเอาเลยอะตอนนี้การเงินของคุณสมใจถูกใจมากๆเดือนกุมภาพันธ์ ปัญหาอุปสรรคที่ผ่านมานะ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องเงินที่หมุนไม่ทันเอาไปลงทุนแล้วยังไม่ได้ผลตอบแทน กุมภาพันธ์นี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครอง คุณจะได้รับผลตอบแทนในทางที่ดี ได้ขยับขยายเพิ่มขึ้น ได้เงินที่ถูกใจมากขึ้น ในรูปแบบของมาจากของเรื่องของการลงทุน เออแต่ว่า มันเหมือนมีเข้ามาแบบไม่ใช่แบบก้อนเดียวจบอะมีเข้ามาแบบ พอคุณได้ไพ่ไฮโรแฟนอะเป็นอารมณ์ที่ อืม มีเข้ามาแบบ พอกินพอใช้ มีเข้ามาแบบ ไม่ได้เดือดร้อนนะ แต่ว่าไม่ก็ยังไม่ใช่แบบก้อนเดียวจบอะไรอย่างเงี้ย คล้ายๆกับว่าสิ่งที่คุณลงทุนทำไปไว้เดือน เดือนที่ผ่านมานะ กุมภาพันธ์นี้ คุณจะเริ่มเห็นดอกเห็นผล เห็นกำไรงอกเงย เห็นเงินเพิ่มเพิ่มค่อยๆเพิ่มเข้ามาเข้ามาเข้ามา จบแล้วกับปัญหาที่มีอุปสรรค ปัญหาการเงินติดขัด ปัญหาทุกข์ใจเรื่องเงินลงทุนไปแล้วเมื่อไหร่จะได้อะไรจะได้เงี้ย กุมภาพันธ์นี้จบปัญหาค่ะ การเงิน เริ่มมาเห็นชัดเจนมากขึ้น เติบโตมากขึ้น มีความสุขกับการเงินมากขึ้น ก็คนราศี ราศีมีนเนาะ การเงินถือว่าเป็นไปในทางที่ดีนะคะ ก็นั่นแหละ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง สวดมนต์ไหว้พระนะคะ อย่าให้ขาดนะ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นเองนะ ขอดูความรักดีกว่า ความรัก คนโสดราศีมีน ความรักคนโสดราศีมีน อืม คุณครับ มีความสุข มีตัวเลือกเข้ามาให้เลือกเยอะมากนะ อืม มีความสุข ถือ ถือแบบถือแก้วจิบเลยว่า อืม แล้วก็ อืม คล้ายๆว่า นั่งนั่งดื่มอะไรชิลๆแล้วก็แบบว่าเปิด ถ่าย Facebook ถ่าย TikTok อะไรอย่างเงี้ยถ่ายแชทมีตัวเลือกเข้ามาให้เลือกเยอะนะอะไรนะอะไรเงี้ยเป็นคนโสดที่มีความสุขนะคะ อืมติดแชทนอนดึกนะอะไรนะเออเก่งฉลาด โอ้อุปสรรคปัญหาอ้าวชนะด้วยอ้าวไปตีกับใครด้วย นะนะ ใครโอ้มีอะไรลับหลังคุณด้วย โอเค Strength Judgment หลุดแล้วอืมหลุดเออคนโสดคุณจะได้หลุดนะเนี่ยหลุดกับการที่วนไปวนมาไม่ชัดเจนนะเนี่ย เออพลังงานคนโสดเหมือนไม่ได้โสดสนิทคนโสดราศีมีน ชีวิตหลุดพ้นความรักโปรเจกต์งานเงินไม่เอาแล้วความรัก ความพลังงานตรงนี้นะคะคุณนะมีความสุขกับตัวเองรักตัวเองมีความสุขเออกินเก่งนอนหลับมีสิ่งที่อยากทำมีเป้าหมายที่อยากทำเรื่องงานเรื่องเงินนะคุณแบบ คุณไม่เอาอ่ะกับความรักอ่ะมันเหมือนคล้ายๆกับว่า มีคนเข้ามาแล้วก็ มาให้คุณเลือกหรือว่าอาจคุณอาจจะต้องแบบไปเจอคนเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะเจอคนที่ มีตัวเลือกเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยคุณรู้สึกว่าความรักมัน มันยังไม่ได้จำเป็นที่จะต้องหยุดอยู่กับใครอะอารมณ์เหมือนแบบว่าคุณยังขอดูไปเรื่อยๆก่อนแล้วโฟกัสกับงานกับเงิน เดินหนีกับความรักยังไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่มีความรู้สึกว่าคนพลังงานตรงนี้คุณจะ โดนอ่ามีใครทำข้างหลังคุณมานะเออจบแล้วกับปัญหาของความรักที่ทำลับหลังกันแทงข้างหลังกันแอบนอกใจมีกงมีกิ๊กนะคะตอนนี้มีความสุขรักตัวเอง ฟื้นฟื้นสภาพจิตใจตัวเองได้แล้วเข้มแข็งหลุดพ้นแล้วกับการที่ ต้อง ไม่มีความไม่แน่นอนเรื่องของความรัก คนโสดราศีมีนตอนนี้เดือนกุมภาพันธ์นี้ คุณมีความสุขกับชีวิตตัวเองเข้มแข็งรักตัวเองอดทนรอคอยกับคนที่ใช่ เพราะที่ผ่านมาโดนแทงข้างหลัง เจอความรักที่ไม่ดีเจอปัญหาเจออุปสรรคตอนนี้คุณได้ชีวิตใหม่แล้วไม่เอาแล้วกับการที่จะต้อง ไปไปมามาไม่เอาแล้วกับการที่จะต้องแก้ปัญหาไม่จบไม่เอาแล้วกับการที่ ที่จะต้องไป รอคนไกลๆหรืออะไรอย่างนั้นนะคะเพราะว่ามีไพ่สองเหรียญเนี่ยคุณหลุดพ้นแล้วกับการที่จะต้องไปไปมามาของ อาจจะเป็นหนึ่งระยะทางหรือตัวเขาที่เดี๋ยวไปเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวไป สุดท้ายคุณพอแล้วคุณไม่เอาแล้วคุณหยุดถ้าจะมาแล้วมาไม่ชัดเจน แล้วถ้ามาแล้วจะต้องไปหาคนอื่นอีกฉันไม่เอาฉันขอมีความสุขอยู่กับ ตัวเองอยู่กับลูกอยู่กับ ความเอ่อชีวิตของฉันเองอะไรอย่างเงี้ยกับงานกับเงินดีกว่านะคะก็คนโสดก็หลุดพ้นจากความที่ไม่ชัดเจนไม่แน่นอนนะเพราะว่าคุณอาจจะมีใครคุยคุยอยู่แล้วมีความรู้สึกมันไม่ชัดเจนมันมีความรู้สึกว่า อาจจะมีใครแบบ ลับหลังคุณอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ไม่เอาแล้วแหละรักตัวเองดีกว่าอะไรตัวเองดีกว่า ขอชีวิตใหม่ที่ดีกว่านะคะได้หลุดพ้นแน่นอนนะความรักคนโสด อ่ะทีนี้ คน ความรักคนมีคู่ราศีมีนค่ะเดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นอย่างไร ความรักคนมีคู่ราศีมีนกุมภาพันธ์นี้ อืมทำไมมันมีไพ่อันนี้ตามมาตลอดเลยเนี่ย อืม คิงดาบ The Fool อืมแต่มันคิงครับ เข้มแข็งอดทนอ่ะสตรองกันมากขึ้นแล้วนี่ เออจากที่เมื่อก่อนที่แบบว่า ทำอะไรให้เสียใจทุกข์ใจทำใจเออทำร้ายใจกันตอนนี้บางคนมีบางคนคนไม่ใช่ เดี๋ยวนะไปเริ่มใหม่อะไรกับใครเนี่ย อ๋อกลับมาดูแลกันดีๆแล้วโอเคจากที่เมื่อก่อนนี้คนมีคู่นะเมื่อก่อนนี้เขาจะแบบว่าไม่สนใจเราทิ้งเราเออไม่ดูแลเราทำแบบเป็นชิลๆไม่ใส่ใจไม่อะไรนะคะเหมือนคล้ายๆกับว่ายังไม่ได้ ยังไม่ได้ชัดเจนอะไรกับความรักครั้งนี้คนมีคู่พลังงานตรงนี้เหมือนกับว่า คุณได้เจอกับคนที่รักอิสระ เขาก็จะไปเรื่อยๆแหละไปไปมาๆไปไปมาๆหรืออีกในหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นคนที่ดุดุเออเป็นตำแหน่งหน้าที่การงานสูงแล้วก็ ยังมีความที่ยังไม่ได้ชัดเจนกับเราร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าก็คือคบกันอะไรกันดูแลกันนั่นแหละเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ มันมีไพ่คิงคัพและไพ่สเตรงอ่ะมันมีความสุขมันมีความสุขกินเที่ยวช้อปปิ้งไปเที่ยวด้วยกันใช้เวลาด้วยกันอะไรด้วยกันนะคะมีความเอ่อ เข้มแข็งมีความมั่นคงใน ในความสัมพันธ์มากขึ้นดูแลกันมากขึ้น กินกันกินอ่ากินเก่งกินเยอะนะดูแลกันซึ่งกันและกันได้เริ่มอะไรใหม่ๆได้เริ่ม โปรเจกต์อะไรใหม่ๆด้วยกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลซึ่งกันและกันที่มากขึ้น เกี่ยวกับเรื่องของการความมั่นคงเรื่องของการงานการเงินที่มากขึ้นด้วยเหมือนคล้ายๆกับว่า ความสัมพันธ์ของคุณอ่ะมีใครคนใดคนหนึ่งที่จะต้องเดินทางไปทำงานไกลๆแล้วก็ไม่ได้ดูแลกันอะไรกันก็เลยทำให้ความรู้สึกว่าเออเหงาๆรู้สึกว่าเออเขาไม่ชัดเจนกับเราหรอรู้สึกว่าเขาไม่ทำไมไม่ดูแลเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็คือเหมือนกับว่าตัดเข้ามาเคลียร์กันแล้วอะเออเหมือนเคลียร์กันแล้วฉันเนี่ยปักดาบเลยเนี่ยเอาดาบลงดินแล้วเนี่ยเอ้ยเอาไง ไม่ไหวแล้วนะกับความที่เป็น The Fool เนี่ยเป็นกับความที่ลันล้าลันล้าชิวๆไม่จริงจังกับครอบครัวเนี่ยฉันไม่เอาแล้วนะ ก็เลยมานั่งคุยกันว่าอ่ะกุมภาพันธ์นี้ ขอเริ่มใหม่เถอะอ่ะ ไม่เอาแล้วกับความ กับความโลเลกับความ ไม่จริงจังกับสัมพันธ์ความสัมพันธ์นี้อ่ะจบแล้วนะขอเริ่มใหม่ขอมาคุยกันดูแลกันให้ดีกว่านี้ คบกันมานานแล้วเอออะไรแล้วก็กลับมาดูแลกันให้ดีกว่านี้มีความสุขมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็นั่นแหละคนราศีมีนกุมภาพันธ์นี้คนมีคู่เตรียมตัวได้ไปเที่ยวไปกิน กินกินเที่ยวช้อปปิ้งมีความสุขด้วยกันนะคะกลับได้กลับมาเริ่มต้นอะไร ใหม่ๆนะ จากที่เคยทำไม่ดีกับคุณเดือนกุมภาพันธ์นี้เขาจะกลับมาดูแล กลับมาใส่ใจกลับมา มีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องก้อนเบ้อเร่อเลยกลับมาให้เงิน <laughs> กลับมาให้ทอง มีความสุขดีนะคะเดือนกุมภาพันธ์ จิตใจสงบสุขการก้าวหน้าชีวิตชีวิต อืม ไพ่ Oracle อ่ะ อยากคุณช้าลงกว่านี้นิดนึงนะเออทำอะไรก็แล้วแต่ Honor the Rank อืมอิสรภาพการ โอเค มันเป็นจุดที่คุณจะต้อง ลบสิ่งเก่าๆแล้วก็เคลียร์อะไรที่ไม่ดีออกนะเพราะว่านับต่อจากนี้คุณจะต้องได้เจอ เจอ จะต้องเหมือนลบอดีตลบความวุ่นวายออกไปทำจิตใจให้สงบมากขึ้นคุณจะได้เจอกับ สิ่งที่ดีสิ่งที่ใช่กว่า ชีวิตใหม่ที่ดีกำลังมามีการ transform มีการเกิดใหม่มีการเติบโตใน ในเรื่องเรื่องของ spiritual ด้วยนะคะอยากให้คุณช้าลงกว่านี้นิดนึงนะเออมันเหมือนกับว่าชีวิตคุณเจอแต่ความวุ่นวายรอบตัวเลยอะ แล้วทำให้คุณสับสนว่าไม่รู้จะทำยังไงกับชีวิต ตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้คุณช้าลงมานั่งคิดทบทวนว่าเอ๊ะสิ่งที่เกิดมาที่ผ่านมาเนี่ย มันให้ประโยชน์กับชีวิตคุณหรือเปล่า แล้วก็เหมือนกับว่ามาเป็นถึงเป็นช่วงเวลาที่ต้องมาทบทวนตัวเองว่า เราทำแบบนี้เราก็ได้ผลลัพธ์แบบเนี้ยแต่ถ้าเราอยากได้ชีวิตที่ดีกว่า มันก็จะต้องเปลี่ยนการกระทำใหม่เพื่อที่จะได้รับผลลัพธ์ที่ที่ใหม่กว่าดีกว่า เหมือนกับว่าเป็นช่วงของการที่ชีวิตจะต้องเปลี่ยนแปลงแล้วอะ เหมือนกับสิ่งที่คุณทำมาเดิมๆความคิดความเชื่อการกระทำเดิมๆที่คุณทำ มา มันไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นแล้วตอนนี้จะต้องเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนความคิดความเชื่อการกระทำลบสิ่งเก่าๆออก แล้ว แล้วคิดแล้วทำในสิ่งที่ใหม่ ใหม่ๆเปิดใจรับกับสิ่งใหม่ๆ เคลียร์สิ่งที่ไม่ดีนะคะความคิดความอะไรที่ เอ่อลบๆนะตอนนี้ให้คิดเรื่องดีๆคิดเรื่องบวกๆมองไปข้างหน้า วางแผนไปช้าๆนะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะเป็นไปในทางที่ดี เนี่ย Balance in peace สงบจิตสงบใจคุณต้อง ให้เวลากับตัวเองเพื่อที่จะ เอาเวลานั้นมาพัฒนาตัวเองก้าวไปข้างหน้า ทำชีวิตให้ balance นะคะ ทำงานเหนื่อยก็ต้องพัก วิ่งวิ่งตลอดก็ไม่เลยไม่รู้ว่าชีวิตจะวิ่งไปถึงตรงไหน ตอนนี้คุณมีอะไรทุกอย่างที่อยู่ในในในเอ่อในชีวิตอะคุณมีพร้อมอยู่แล้วว่าสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขคุณมีพร้อมอยู่แล้ว อืมอยากให้คุณช้าลงลองกลับมามองดูซิว่า ตอนนี้คุณมีสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขในชีวิตอยู่แล้ว อย่าเพิ่งไปรีบคว้าอะไรที่ คุณยังไม่รู้ว่ามันใช่หรือเปล่า อะไรประมาณนี้ค่ะ อืม ก็รวมประมาณว่า คิดดีทำดีนะ ช่วงนี้เคลียร์พลังงานดีๆ เป็นช่วงของการ transform การเติบโต การ การได้ชีวิตใหม่นะคะ การได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ แล้วก็สิ่งดีๆก็กำลังจะเข้ามานะคะ ก็วันนี้ขอให้คนราศีมีนประสบความสำเร็จมีความสุขในความรักเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้าน ขอบคุณที่ติดตาม Natcha Tarot แล้วพบกับแนทใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ